แล้วเราก็เดินทางมาถึง chapter สุดท้ายของ Black Myth Wukong กันแล้ว ก่อนเราจะไปรับชมกัน ผมอยากจะขอใช้พื้นที่เล็กๆ ตรงนี้ในการพูดคุยกับทุกคน สวัสดีครับผมกี้นะครับ ผมตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาในฐานะของคนที่ชอบเล่นเกม และชื่นชอบในการเล่าเรื่อง ผมเลยอยากบันทึกและแบ่งปันเรื่องราวการเดินทางของผม แน่นอนว่ามันอาจจะยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่สมบูรณ์นัก แต่ผมก็ดีใจนะที่หลาย ๆ คนชอบมัน และหวังว่าเพื่อนร่วมทางทุกคนที่ผ่านเข้ามาดู จะได้อะไรสักอย่างกลับไป ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะด้วยการกดไลค์ กด Subscribe หรือแม้กระทั่งการคอมเมนต์ ทุกอย่างล้วนเป็นแรงผลักดันให้ผมทำคลิปต่อ ๆ ไป ทั้งนี้ผมอยากรู้ว่าพวกเราอยากดูเกมแนวไหนกันต่อ คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ผมหน่อยนะ จากเบาะแสใน chapter 3 ที่พระเมตไตรเคยบอกเราว่ามีเพื่อนเก่ารอเราอยู่ที่เจดีย์ใหญ่ เมื่อเราเดินทางมาถึง พระเมตไตรจะเปิดเส้นทางลับหลังภาพวาดให้กับเรา ภูผาสูงหิมะขาวห่างไกลไร้ผู้คน มีเพียง 2 ตัวตนที่อยู่ที่นั่นหนึ่งคือเอ้อหลางเสินและสุนัขคู่ใจของเขาเห่าฟ้า เมื่อพบหน้ากันเขาพูดคุยกับเราอย่างใจเย็น ดูไม่เหมือนคนโกรธแค้นกันมาก่อน เขาจะบอกความจริงให้เราฟังว่าแท้จริงแล้วไม่มีใครสังหารหงอคงได้ ไม่แม้กระทั่งตัวเขา มีเพียงหงอคงเท่านั้นที่สามารถตัดสินชะตากรรมของตนเองได้ หลังกล่าวจบเขายุติท่าทีที่เป็นมิตรและเข้าจู่โจมเราทันที การต่อสู้ระหว่างเราและเอ้อหลางเสินดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสู้กันด้วยกระบวนท่าและไม่รู้แพ้รู้ชนะ ทั้งคู่ต่างแปลงกายเป็นอสูรยักษ์เข้าห้ำหั่นกัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีเพียงหงอคงคนเดียวที่สามารถผลักดันให้เอ้อหลางเสินใช้ร่างนี้เข้าต่อสู้ได้ เขาอัญเชิญสี่จตุโลกบาทมาอีกครั้งเหมือนตอนต้นเกม แต่ในครั้งนี้เป็นเราที่เล่นงานพวกมันจนยับเยิน การต่อสู้ยุติลงด้วยความพ่ายแพ้ของเออหลางเสิน ในขณะที่เราจะลงมือปิดชีพ เสียงของหงอคงก็ดังลอดออกมาจากตาที่ 3 แท้จริงแล้วนั่นคือเสียงจากชิ้นส่วนอายตนะชิ้นสุดท้ายที่หายสาบสูญไป เป็นเออหลางเสินที่เก็บซ่อนมันมาโดยตลอด เขาร่วมวางแผนกับหงอคงตั้งแต่แรก ทั้งแจกจ่ายและซุกซ่อนชิ้นส่วนอายตนะ ทั้งคอยส่งคนมาให้ความช่วยเหลือเราในระหว่างการเดินทาง และเมื่อเขาทดสอบจนแน่ใจแล้วว่าเราเหมาะสมที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของหงอคงก็จึงมอบชิ้นส่วนสุดท้ายให้เรา มันคือชิ้นส่วนของหัวใจ หัวใจที่เต็มไปด้วยเจตจำนงเสรี เจตจำนงที่ไม่ยินยอมต่อสวงสวรรค์ เจตจำนงที่ทำให้หงอคงเป็นหงอคง อีกทั้งเขายังมอบอาวุธคู่ใจให้กับเรา และกำชับให้เราเดินทางต่อไป หลังรวบรวมชิ้นส่วนอายตนะได้ครบ 6 ชิ้น เราและโป๊ยก่ายจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวณตีนเขาฮัวกัวซาน เมฆหมอกที่เคลื่อนตัวเข้ามาดังอาญาสวรรค์ พวกมันไม่ยินยอมให้เราทำภารกิจลุล่วง มันส่งบรรดาทหารสวรรค์ลงมาหยุดยั้ง ขวางไม่ให้เราเดินทางไปถึงยอดเขา เราตีวงล้อมออกมาจนมาจนมุมอยู่ที่ขอบผา เดินหน้าไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ ในขณะนั้นเองที่เทพขี้ฟ้องปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และเริ่มไล่ล่าเรา เมื่อภัยใกล้ตัว เมฆวิเศษของหงอคงที่หายสาบสูญไปนานก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันช่วยชีวิตเราไว้ เมื่อเราสามารถควบคุมเมฆวิเศษได้ดังใจ จะใต้ฟ้าบนดินก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป ทั่วทั้งผืนป่ากลายเป็นสนามรบ และที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่ทหารสวรรค์เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยสัตว์เทวะที่หลบซ่อนอยู่ตามหลืบเงา โดยความไม่รู้ทำให้เราหลุดเข้าไปในอาณาเขตของสัตว์เทพเหล่านั้น จนเกิดการต่อสู้ขึ้น เมื่อเราสังหารมันลงได้ เราจะได้รับยุทธภัณฑ์ดั้งเดิมของหงอคงมาโป๊ยก่ายเห็นดังนั้นจึงคาดเดาว่านี่อาจเป็นฝีมือของหงอคงที่แอบซุกซ่อนของสำคัญไว้กับสัตว์อสูรรอบเขาฮัวกัวซาน เขาแนะนำให้เราตามหาสมบัติลับให้ครบ หลังออกสำรวจจนทั่วทุกซอกมุม เราจะได้รับเครื่องแต่งกายที่หงอคงเคยใช้ออกศึก อีกทั้งในส่วนลึกของม่านน้ำตก เรายังได้พบกับอาวุธสำคัญที่ขาดไปไม่ได้อย่างหลิวยี่จิงกุบัง หรือพ่องทองสมปรารถนายอดศาสตราคู่ใจของฉีเทียนต้าเซินด้วยอาวุธและชุดเกราะเหล่านี้ทำให้เราดูเหมือนหงอคงตัวจริงเข้าไปทุกทีในยอดเขาฮัวกัวซาน เราและโป๊ยก่ายก้าวเข้าไปในหินวิเศษ ภายในนั้นเราจะพบกับเจ้าลิงเฒ่าอีกครั้ง มันอธิบายว่าที่นี่เปรียบเสมือนทะเลแห่งความทรงจำของหงอคง เรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถูกบรรจุไปที่นี่ เขาเปิดเผยถึงเจตนาที่แท้จริงของหงอคงว่าที่หงอคงตั้งใจก่อเรื่องใหญ่โตครั้งนี้เป็นเพราะต้องการหลุดพ้นจากอาญาสวรรค์รัดเกล้าที่คอยบีบบังคับให้เขาต้องทำตามคำสั่งเขาหวังเพียงชีวิตที่มีอิสระได้อยู่กับคนที่เขารักได้โลดแล่นในป่าอย่างมีความสุขดังเจตจำนงเสรีที่อยู่ในสายเลือดวานรสำหรับตัวตนที่แท้จริงของลิงเฒ่านั้นยังไม่เป็นที่ปรากฏมีเพียงคำบอกเล่าว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหงอคงตัวจริงหรือแม้กระทั่งลิงธรรมดาซึ่งทั้งหมดนี้ต่างก็มีเหตุผลให้เจ้าลิงเฒ่ารับหน้าที่คล้ายผู้จุดประกายให้เหล่าลูกลิงตามหาชิ้นส่วนของหงอคงทั้งนั้นเจ้าลิงเฒ่าพายเรือพาเราล่องไปตามแม่น้ำแห่งความทรงจำจนมาสิ้นสุดณชายฝั่งที่แห่งนี้เราจะได้พบวานรหินเปลือกนอกของหงอคงที่ไร้ซึ่งอายตนะทั้ง6หากเราต้องการสืบทอดเรื่องราวของหงอคงนี่ก็ถือเป็นด่านทดสอบสุดท้ายที่ต้องฝ่าฟันทุบทำลายเปลือกที่หลงเหลืออยู่ให้สิ้นโป๊ยก่ายที่ร่วมเดินทางกับเรามานานรู้ดังนั้นเข้าเขาจึงเกิดความกังวลกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับเราเขาอาสาช่วยเหลือเราอีกแรงแต่เจ้าลิงเฒ่ากลับบอกว่านี่เป็นภารกิจที่เราจะต้องทำแต่เพียงผู้เดียวไม่มีใครสามารถยื่นมือเข้าไปแทรกแซงได้แม้โป๊ยก่ายจะเป็นห่วงเราแค่ไหนก็ทำได้เพียงแค่ยืนดูอยู่ห่างๆเท่านั้นเขายังตะโกนไล่หลังเราอีกว่าไอ้ลูกชายถ้าไม่ไหวก็เผ่นซะไม่ต้องไปสืบทอดชื่อหงอคงอะไรนั่นหรอกแม้นี่จะเป็นเพียงคำพูดที่ดูหยาบๆแต่แท้จริงแล้วมันกลับเต็มไปด้วยความห่วงใยตามสไตล์ของโป๊ยก่ายส่วนเรานั้นทำได้เพียงก้าวออกไปเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้ายของการเดินทางวานรหินคล้ายตอบรับต่อจิตวิญญาณของเรา มันแปลงเป็นร่างที่แท้จริงอย่างฉีเทียนตาเซินก่อนดูดเอาชิ้นส่วนอายตนะทั้งหมดของเราเข้าไป บัดนี้เปลือกที่หลงเหลืออยู่ได้รับชิ้นส่วนที่ขาดหายไปของตนแล้ว แม้การต่อสู้จะเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดการเดินทางทำให้เราสามารถเอาชนะเขาได้ในที่สุด ร่างเปลือกทรุดลงกับพื้น ยิ้มและหัวเราะ เขาส่งมอบอายตนะทั้งหมดให้เราด้วยความพึงใจ เปลือกนอกลุล่วงในหน้าที่ของตน มันสลายไปอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงรัดเกล้าที่กักขังอิสระของมันมาเนิ่นนาน จวบจนบัดนี้ฉีเทียนต้าเซินได้กำเนิดใหม่ในร่างของวานรที่ได้ชื่อว่าผู้ถูกลิขิต แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ไปพบเอ้อหลังเสินก่อนแล้วเลือกที่จะเข้าไปในก้อนหินหลังจากที่เราชนะร่างเปลือกของฉีเทียนต้าเซินแล้วเราจะได้รับอายตนะทั้ง5กลับคืนมาแต่ในขณะเดียวกันเจ้าลิงเฒ่าก็จะนำรัดเกล้ามาสวมให้เราทำให้สุดท้ายแล้วต่อให้เราได้พลังของหงอคงมาแต่เราก็จะถูกสวรรค์บงการต่อไปอยู่ดีซึ่งนั่นขัดต่อเจตนารมณ์ของหงอคงทำให้เราถูกผนึกไว้ในก้อนหินตลอดกาล และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินทางของเราใน Black Myth Wukong ผมเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นที่ตราตรึงใจของเราไปอีกนาน ทั้งในด้านของ gameplay และ story ที่หยิบยกเรื่องราวในวรรณกรรมดั้งเดิมมาตีความใหม่ให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพบกับ Easter egg ที่ซุกซ่อนอยู่อีกมากมาย หวังว่าจะมีเกมดีๆแบบนี้ออกมาให้เราได้เล่นอีก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุก Subscribe ที่เข้ามาร่วมเดินทางไปกับเรา ถ้าผมพูดอะไรผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมสำหรับวันนี้ผมกี้กอกระพงทอดน้ำปลาคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ส่วนเกมหน้าอยากให้เป็นเกมอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ สวัสดีครับ